สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวนองุ่นเกศปรียาวันนี้นะฮะโดยอธิปัตย์บุษบาลวันนี้ผมจะมาทำการ ซอยผลองุ่นนะฮะ หลังจากที่ FC ก็เรียกร้องมานะครับว่าให้ซอยผลให้ดูหน่อยนะครับก็ถือโอกาสนี้ มา ทำสาธิตการซอยผลซอยลูกให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็คุยกันแบบสบายๆนะครับสไตล์อธิปัตย์เนี่ยนะฮะ พี่คุยกับน้องเพื่อนคุยกับเพื่อนนะครับก็ประมาณนี้คุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือที่ยังไม่ได้ซอย นะลูกก็ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นอยู่ นะครับไอ้อย่างเงี้ยนะ ลืมบอกไปอันนี้คือพันธุ์ S48 นะครับ Early Adora นะครับหรือว่าที่เรียกกัน EA S48 EA นะครับ และในส่วนนี้ก็ เนี่ยเมื่อคืนผมมาซอยตรงเนี้ยนะครับซอยกลางคืนนะครับอาจจะหนาหน่อยตัวนี้ถือว่าหนานะครับ อาจจะได้มีการ ซอยอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้อย่างเงี้ยกำลังสวย นะครับ ซึ่ง การซอยผลเนี่ย แทบจะออก 50% เลยหรือเกิน 50% นะครับ เนี่ยถึงจะได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ มาดูพวงนี้นะครับ ถ้าเป็นพวงนี้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ พันธุ์เนี้ยถือว่าเป็นพันธุ์ที่โตเองโดยธรรมชาติเลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมฮะ ใกล้ๆจะเท่ากับปลายนิ้วก้อยแล้ว นะฮะ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับหลังจากแต่งซอยเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการขยายลูกขยายผล ซึ่งตัวเนี้ย ถึงระดับที่ว่าจะต้องขยายได้แล้วนะครับถ้าเลยไปกว่านี้เดี๋ยวมันก็จะไม่ตอบสนองกับจิบเบอเรลลีนหรือว่าฮอร์โมนที่เราขยายไป นะฮะ แต่ก็จำเป็นนะครับโดยส่วนรวมก็ยังไม่ถึง ยังไม่เท่านะฮะก็ต้องเอาภาพรวมไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ ยังทำการซอยผลยังไม่เสร็จเลยนะครับ ก็ทำทั้งวันทั้งคืนนะเนาะ นะฮะเมื่อคืนก็ ผ่านไปจนถึง4 ทุ่ม ด้วยความที่ว่าอากาศหนาวเย็นก็เลย หยุดพักก่อนนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ด้วยความที่ มันค่อนข้างจะสูงนะครับผมก็เลยใช้เก้าอี้นะครับ ยิงขึ้นไปเพื่อที่จะทำการซอยลูกนะครับ การซอยลูกซอยผลเนี่ยนะฮะ มันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่นะครับลูกเล็กลูกโตเราก็พยายามคัดลูกเล็กออกนะฮะ เพื่อที่จะให้มัน เท่ากันนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้มือเลยนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็ใช้มือ แต่การใช้มือเนี่ยต้องพยายามอย่าให้ลูกมันช้ำ ตัวไหนที่มัน ไม่สมบูรณ์ลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยเราก็ เด็ดออก นะครับ สับออกสับออก ให้มันมีช่องไฟให้มันห่าง อย่างเงี้ยฮะ จริงๆแล้วก่อนที่จะได้มีการทำการซอยผลเนี่ยนะฮะ ตอนที่เขากำลัง ออกดอกมาแตกช่อดอกออกมาเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องทำการยืดช่อ เพื่อที่จะให้เขายาวนะฮะ ถ้าช่อเขายาวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมีช่องไฟนะครับเขาก็จะมี ผลผลิตที่เยอะขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า ไม่ยืดช่อมันก็จะเป็นป้อมๆแบบนี้นะฮะ หนึ่งพวงก็ไม่สามารถที่จะได้หลายลูกนะครับ อาจจะได้สัก10 20 30 ลูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นการยืดช่อที่สมบูรณ์นะครับ ช่อเขาก็จะยาวออกมา แบบนี้นะฮะ แล้วปริมาณของลูกของผลก็จะได้เป็นร้อยเลยนะครับ แต่ถามว่าถ้าได้เยอะเกินไปเนี่ยฮะเกินความจำเป็นเนี่ย ถึงระดับ200 ลูกเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาอีกก็คือลูกมันจะไม่โต นะฮะฉะนั้นก็อาศัยความพอดีนะครับ ประมาณกลางๆก็ประมาณช่อละ100 ลูกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย พวงเนี้ยสวยเห็นไหมฮะสองพวงเนี้ย จะสวยพอดีแล้วก็ผมก็เก็บไว้ประมาณ100 กว่าลูก นะ อันนี้คือกำลังดีเลย นะ แล้ว มีหลายๆท่านนะครับ FC หลายๆท่านบอกว่า ถ้าไม่ยืดช่อล่ะ นะฮะมันจะได้ไหมก็ได้นะครับ ซึ่งการยืดช่อเนี่ยจะเป็นดาบสองคม คือถ้าเกิดว่าใครใช้ในส่วนปริมาณของอัตราการผสมของจิ๊บเนี่ย ไม่เหมาะสมนะครับ อาจจะเข้มข้นเกินไปเนี่ยแทนที่จะได้พวงสวยๆแบบนี้นะฮะ มันก็จะหายไปต่อหน้าต่อตาเราเลยนะครับ ไม่ได้สักลูกเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่พร้อมที่จะใช้หรือว่ายังใช้ไม่เป็น ก็ไม่ต้องยืดก็ได้ อาจจะมีแค่นี้นะครับ อาจจะมีพวงสั้นๆ แต่ก็ยังดีนะฮะยังดีที่มีให้เราได้ซอยได้ดูแล นะฮะอันนี้แล้วแต่นะ ทีนี้ ขั้นตอนของการ ยืดช่อเสร็จแล้ว แล้วดอกเขาก็บานแล้วก็ติดผลก็ประมาณเนี้ยประมาณเม็ดถั่วลิสง เราก็มาทำการซอยผล นะครับ และขั้นตอนต่อไปก็คือหลังจากที่ซอยผลเสร็จแล้วเราก็ขยายลูก ให้โตขึ้นนะฮะซึ่งพันธุ์นี้ไม่ต้องขยายมันก็โต แต่ผมจะให้โตกว่าเหรียญ10ก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำการขยายลูกด้วยนะฮะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย พยายามจับเบาๆมือนะฮะไม่ให้มันช้ำเพราะว่าช่วงเนี้ยช่วงกำลังจะเที่ยงพอดีเนี่ย แดดมันร้อนอากาศมันร้อนมันอาจจะเกิดความเสียหายหรือว่าเหี่ยวเฉาช้ำได้นะครับ นะครับสับออกประมาณนี้ ทำ ยากนะผมขออนุญาตใช้มือเลย นะฮะ ใช้มือจะเร็วกว่า นะครับ พันธุ์นี้เนี่ยจะใช้ เวลานับจากวันที่พรุนนะฮะนับจากวันที่ตัดแต่งเนี่ย จะใช้เวลา120วันก็สุกนะครับ เป็นองุ่นดำที่ ลูกโต ไร้เมล็ดโดยธรรมชาตินะครับซึ่งตัวเนี้ย มันเหมาะกับผม เหมาะยังไงเหมาะก็คือผมไม่ค่อยมีเวลา ถ้าไป พะวงกับการ สลายเมล็ดนะฮะก็จะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นนะครับ ผมเลือกที่ จะ ใช้พันธุ์ที่ ไร้เมล็ดโดยธรรมชาตินะครับ แล้วตัวเนี้ย ก็เป็นองุ่นลูกโตตามปกติในประเทศไทยเนี่ย ถ้าเป็นองุ่นลูกโตเนี่ย มันจะลูกนิ่ม นะฮะยกเว้นพันธุ์นี้ลูกโตแล้วก็แข็งกรอบนะครับรสชาติดีมาก หลายๆท่านก็ได้ชิมแล้วนะครับ แล้วก็ชื่นชอบกัน ก็มี คอมเมนต์ตอบกลับมาว่าสุดยอดมากสำหรับพันธุ์นี้นะครับ นะครับนี่คือการแต่งซอยถ้าใครยังไม่ชำนาญในเรื่องของการใช้มือก็ จำเป็นที่จะต้องใช้ กรรไกรนะครับ กรรไกรปลายแหลม ประมาณนี้ฮะอันนี้กำลังสวย เนี่ยครับ อันนี้ถือว่าโอเคละแทบจะไม่ต้องมาตกแต่งอีกรอบเลยนะครับก็คือครั้งเดียวจบเลย นะฮะ ดูเปรียบเทียบ แตกต่างนะฮะ ความหนาแน่นของ ลูกนะครับของผลไอ้ที่ยังไม่ได้ซอยกับไอ้ที่ซอยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะทำทุกพวง จริงๆแล้วการทำองุ่นนะฮะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากที่สุดแล้วก็สำคัญ หลายๆท่านถามมาว่าไม่ซอยได้ไหม ไม่ซอยไม่ได้นะครับถ้าไม่ซอยเนี่ยหนึ่งละข้อเสียก็คือลูกจะไม่โตสอง พอมันแน่นมันเบียดกัน และทีนี้ก็จะทำให้ ลูกแตกนะครับ ขั้วตรงนี้ก็จะฉีกขาดแล้วก็หลังจากที่เป็นแผลเชื้อราก็เข้า นะ มีแต่ปัญหาฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำการซอยออก นะครับ ซอยออกมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องถือว่าต้องอาศัยประสบการณ์ละนะครับซึ่งหลายๆท่าน ทุกท่านเนี่ยจะต้อง ต้องทดลองทำเองก่อนนะครับ จะได้รู้ นะรอบนี้อาจจะ หนาแน่นเกินไปก็ต้องมาทำรอบ2หรือบางคน ซอยผลแบบ อยากจะทำรอบเดียวนะฮะ เอาออกเยอะเลย อันนั้นก็อาจจะเยอะเกินไปก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ นี่คือการซอยผลเป็นการสาธิตนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาต ซอยให้มันครบทุกพวงนะครับที่มี ทีนี้ก็ นำเสนอแค่นี้ก่อนนะฮะ นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกับ ทุกท่านที่รับชมนะฮะ ก็ คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะฮะแล้วก็ FC หลายๆท่านที่ request กันมานะครับว่า สาธิตการซอยผลให้ดูหน่อย เนาะก็ถือโอกาส ใช้คลิปนี้แหละเป็นตัวสื่อนะครับมาบอกเล่ากับพี่ๆน้องๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องสวนองุ่นเกศปรียานะครับอธิปัตย์บุษบาล ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ